GSHPlus Channel บริษัท Source Entertainment ไม่มีจำกัด ภูมิใจเสนอ
เรื่องนั้นก็อยากจะถาม เรื่องนี้ก็อยากจะตาม ถามให้หมด จัดให้เต็ม ถามกันจนหมดตูดนะบางคนเขาอยากจะช่วย ทุกคนก็เสือกไม่รู้ เข้ามาตอบ เข้ามาฟังถามกันจนปากเปื่อยแล้วก็ถาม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 พ่อดิถามถามถามแม่ดิถามถามถามลูกดิ ป้องปี๊บ ปีพ่อมึงอะ
สดผ่าน Google Meet ในใจกลางเซิร์ฟเวอร์ของ Google สิงคโปร์ นี่คือถามหาพ่อคุณเหรอ The Champignon กอมปอมเบอร์เกอร์ วันนี้โอ๊คน้ำพลขอต้อนรับ เมฆธีรวัฒน์ที่มาเล่นให้กับพ่อ ปืนตวัชชัยบนเก้าอี้แชมป์ และผู้โชคดีที่ได้มารุ่นร้อยกับแคมเปญรุ่นร้อยทั่วไทย และตอนนี้ขอพบกับพิธีกรคนดีคนงามของคุณ โอ๊คนวพล พรหล่อ
หลายรสทุกหลากอารมณ์ขอเชิญชวนชมชวนชื่นคาเฟ่คนละเพลงผู้คนเขาก็มามากมายเล่นแล้วเครียดง่ายแทบจะได้หน้ามุยเรื่องไทยจีนฝรั่งเกาหลีญี่ปุ่นอินเดียเขาก็มีนะวุ้ยดูดีทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ไม่เข้าใจจริงๆเลยดูแต่ ผ่านเข้าจ้องหน้าจอทุกค่ำจนตัวจ้ำม่ำเพราะรายการนี้สามทุ่มกว่าอาทิตย์ที่สี่รายการที่ดีเขาไปอยู่ที่นู่น คำถามเขาก็มาหลากหลายดูแล้วตอบได้ไหมมีทาง
ถามหาพ่อคุณเหรอ
ไหว หลายรสหลากอารมณ์ขอเชิญชวนชมชวนชื่นคาเฟ่มึงเอาอีกแล้วเหรอ
กับข้าวครับกับข้าว
แชมปิยองกองบองเบอร์ละเกิดถามเพื่อเจอหลายเดือนผ่านมา อยากรวยจนล้นสตาร์มึงไม่ต้องมาในถามหาพ่อคุณหรอ คำถามตลกบางเรื่องบางคนแทบเลือกในรายการนั้น ทะเลก็มีหัวใจเกี่ยวข้องกันไหมไม่รู้เหมือนกัน ทางรายการขอเชิญชวนแข่งแต่หากใครได้แชมป์ขีดต้องชวนเอาแล้วกัน
ถามหาพ่อคุณเหรอ The Champignon กอมบองเบอร์เกอร์เสนอโดย Dutch Mill โฟร์
แชมปิยอง ของบองเบอร์ละเกิด
in วัน Micro Active ประโยชน์
ขอขอบคุณเฮือนจนเชียบ